หมดเลยนะคะ
ดูได้สีแล้วแอจะไม่ต้องทำคลิปแล้วอ่ะ
ค่ะ <laughs> ยังยัง
ไม่แน่นะ
ไม่แน่หรอกไม่แน่หรอกเค้กสวัสดีค่ะพี่อีฟค่ะ
มาใครค่ะ
พี่ข้าวค่ะ
วันนี้นะคะเราสามคนนะคะ รวมตัวกันอีกครั้งนะคะ กลับมาทำ challenge ที่ใครบางคนชอบมากเลย ใคร
เนาะ
น้องเค้กนะคะ น้องเค้กชอบ challenge นี้มากๆเลยนะคะ วันนี้เราพร้อมหรือยังคะที่จะมาเปิดป้ายทายภาพปริศนา
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
เป็นภาพปริศนาอะไรคะน้องข้าว
หน้ากากนักร้องซีซั่นสอง
ภาคนักร้องพันสอง
น้องเค้กชอบหน้ากากอะไรมากที่สุดเลย
ในซีซั่นสองเหรอ
ใช่
หนูชอบหน้ากากหอยนางรมกับซาลาเปา
ข้าวชอบหน้ากากอะไรคะ
ซาลาเปากับหน้ากากแมงมุม
คิดว่าจะเป็นแชมป์ไหมอะ รู้ไหมว่าใครอยู่ในหน้ากากนั้น
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เลยนะคะ ส่วนพี่อีฟนะคะ ตอนนี้ก็ชอบหน้ากากพี่โอมอะหอยอะหอยนางรมอะเออ
อ๋อ
คิดว่าน่าจะเป็นโอมอะเนาะ ใช่ป่ะ น้องๆทางบ้านนะคะ ชอบหน้ากากอะไรมากที่สุดนะคะ เข้ามาคอมเมนต์บอกพี่อีฟด้วยนะคะ แล้วก็คิดว่าใครจะเป็น
แชมป์
คิดว่าใคร
บ้า
คิดว่าหนู
โอ้ย น้องข้าวนะคะ เป็นนักร้องนะคะ ประจำหมู่บ้านนี้เลยนะคะ ร้องทั้งวันเลยค่ะ โอเคนะคะ ก่อนไปดูคลิปนี้นะคะ น้องๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้พี่อีฟด้วยนะคะ
สไคร
เพียงน้องๆนะคะ กดติดตามตรงนี้ แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่อีฟด้วยนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการกดไลค์ กด subscribe ให้พี่อีฟพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มป้ายที่เท่าไหร่
หนึ่ง
ป้ายที่หนึ่งเลยโอนนี้ออกก่อนเนาะ
โอนายออกก่อน
เอาหน่อยเอา
โอนอยออกอ่ะใช่ต่อไปก็เป็น
หนู
น้องเค้ก
หนูเพราะว่ามาทางหนูก่อน
ไม่ไม่ไม่จะให้น้องข้าวเลือกว่าจะเล่นก่อน หรือว่าจะให้คนอื่นเล่น
อ๋อ
เพราะว่าข้าวจะได้ตลอด
หนูเล่น หนูเล่นก่อน
อ่าข้าวเล่นก่อน ใครแพ้นะคะ เราจะให้เล่นคลิป ผีตีสาม อะไรไม่รู้แหละ อาจจะเป็นคนเดียวหรือยังไงเนี่ย แต่ว่าเล่นคลิปผีตีสามแน่นอน คือตื่นขึ้นมาตอนตีสามแล้วทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ทุกคนกลัว พร้อมไหมล่ะ พร้อมไหมล่ะ
พร้อม
โอเค พร้อมนะ ถ้าใครแพ้ก็เตรียมตัวนะคะดูคลิปนี้ให้ได้
หนูต้องชนะ
อ่ะ
เค้ก
ต่อไปหนูขอนำนะ
เค้กจะแพ้หรือเปล่าอ่ะเราให้น้องเค้กก่อนนะคะ ให้เด็กก่อน
สิบเก้า
สิบเก้าค่ะ เอาตรงนี้เลย
ไม่รู้อะ
สิบเอ็ด
ไม่ต้องย้าย ไม่ต้องย้ายของนะ โอเค สิบเอ็ด พี่ไม่ค่อยดูซีซั่นสองเลยอะ
หนูก็ไม่ค่อยดูแต่หนูก็พอรู้นะ
หนูก็ไม่ค่อยได้ดู
สิบสี่ ไม่รู้ มันเหมือน ถ้าจะตอบว่าหน้ากากอีกาดำก็ไม่ใช่ใช่ไหม
สิบสาม
ฮะ ฮะ
อืม
ฮะ ไม่รู้นะ
สี่
น้องเค้กตอบปะ
หนูไม่ค่อยรู้จักอันนี้นะอ๋อ อ๋อหนูเดาว่าน่าจะเป็นหน้ากากซามูไร
ถูกไหมถูกไหม
หน้ากากอะไร
โอเคนะเมื่อกี้น่าเป็นหน้ากากเดวิลนะคะพี่ไม่แน่ใจแต่ว่าน้องเค้กตอบผิดลบหนึ่งคะแนนค่ะตาพี่อีฟนะคะเมื่อกี้น้องเค้กติดลบไปแล้วนะคะ
อ่ะพี่จับเลย
เบอร์ยี่สิบห้าค่ะ โหใครจะไปรู้ไม่รู้ไม่รู้
โอ้โห
ของหนูยี่สิบสี่
ของหนูสิบสาม กระ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
กระต่ายหน้ากากกระต่าย
ง่ายอ่ะ โอ้เขาก็รู้
หนูนึกว่าหน้ากากหอยนางรม
ตัวเองก็ ใครอะรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
จำไม่ได้แล้วต่อไปนะคะเบอร์หนึ่ง ตอบแน่แน่แน่ โอ้โหไม่รู้อ่ะ
ของหนูสิบเก้า
เฮ้ย
หน้ากากกะเพรา
ใช่หรออุ้ยเก่งอ่ะ
หนูกัน
ข้าวเก่งอ่ะโอ้โห สุดยอด
ต่อไป เอ้ยมีไข่อยู่ข้างบนด้วย
อ่าต่อไปตาใคร
ตาหนู เบอร์สิบสี่ หืม
รู้เปล่ารู้เปล่า น้องๆรู้ไหมเอ่ยน้องๆรู้ไหมเอ่ย
มันชื่ออะไรนะ
มันชื่ออะไรอ่ะ
มันชื่อ มัน
ดึบดึบดึบ
มันมีมันมีสองสองอันอะ
อืม
มันคือไก่
ไก่เหรอไก่แจ้ไก่เฉย
ไก่
ไฟฟ้าเอ๊ะ
ไก่ฟ้าไก่อะไร
ไม่มันมีไก่ฟ้ากับไก่เจ้อะ
ไม่ไก่ฟ้าด้วยเหรอ
มี
เอาไก่ไหนเค้ก
มีเหรอ ไก่ฟ้า
อ่านั่นไก่ฟ้าค่ะน้องเค้กตอบ อันนี้คือไก่อะไรอ่ะ ถูกสรุปว่าไก่แจ้ถูกแล้วโอเคน้องเค้กถูกอีกแล้วนะคะ
เย้
แล้วพี่
ค่ะ
เบอร์สิบเจ็ดนะคะ โหใครจะไปรู้ไม่รู้อ่ะ
เบอร์แปด
เหมือนข้าจะรู้เลยอ่ะ
ยังไม่ยังไม่ได้เปิดเลย
รู้แล้ว
หน้ากากเงาะป่า
อุ้ย อุ้ยรู้แล้วไม่ทันนะโห
หนูก็ อืม
พี่ชอบมากเลยคนนี้ตกรอบไปเสียดายมาก
เธอจะเป็นแค่เงาะป่า แค่เงาะป่า
ต่อไปต่อไป ตาใครเอ่ย
ตาหนู
ตาเค้ก
ใบสิบแปด อือหือ อ่ะ
เฮ้ยคุณนะ
คุณเหมือนกับอะไรไม่รู้ ไม่ตอบ
พี่อยากตอบแล้วเนี่ยอ่ะใครอ่ะข้าวอ่ะ
ต่อไปตาพี่อีฟอะ
ตอบพี่เหรอเบอร์แปดเบอร์แปด เห็นหัวแน่
โอ้
โอ้โห
จำชื่อไม่ได้
รู้ รู้แล้วพี่จำชื่อได้ปะ
อ่ะ
จำได้แล้ว
จำได้แล้ว
เดี๋ยวนึกก่อนเดี๋ยวนึกก่อนขอเวลาสองนาที
แต่ต่อไปตาถ้าเกิดพี่ไม่รู้ต่อไปก็ตาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นขอนไม้
เฮ้ย
มันเป็นขอนไม้อย่างนี้เป็นหน้ากากขอนไม้ปะวะ
พี่จำไม่ได้
หนูจำได้
หน้ากากขอนไม้นี่พี่ไม่ตอบอุ้ย
ของหนูยี่สิบสี่
จำ
หน้ากากชายแก่
ใช
เออใช่
่
โห เซ็งเลยอ่ะทุกครั้งเลยพลาดตลอด ถูกข้าวดีใจมากเลยอะ ต่อไปต่อไป
เบอร์เจ
รู้แล้วรู้แล้วเบอ็ร์เจ็ดนะคะ
ด อุ้ยก็ไม่ได้
เบอร์เจ็ดแล้วนะเบอร์เจ็ดแล้วนะอ่ะจัดเลยตอบเลยเค้ก <laughs> อ่ะใคร
พี่บะ
พีฟเหรอ เบอร์ สี่ค่ะ
หนูเบอร์ห้า
หนูเบอร์หกแม่เปิดข้างล่างเลยเหรอ
ยี่สิบสองไม่เห็นตัวตนสักที
ของหนูยี่สิบสาม
สิบแปด ซาลาเป้า
โอ้โหเค้กได้อีกแล้วอ่ะ ดวงดีจริงๆต่อไปต่อไปโอ้โหอย่างมันอ่ะลุ้นมากตอนนี้ตอนนี้พี่แบบพี่อีฟลุ้นมากเลยนะคะ
ต่อไปอ่ะต่อไปตาใครพี่
จากหลับๆอยู่เมื่อกี้ พี่อีฟเหรอ สิบสิบเอ็ด
ของหนูยี่ยี่ยี่สิบสอง
ของหนู สิบสี่
หนูเหมือนจะรู้ละแต่ให้เค้กก่อนนะ
อ่าอ่าอ่าถ้าไม่ตอบอ่ะ เฮ้ยพี่เหมือนจะรู้เลย
ไปใกล้อะไรขนาดนั้น
ตอบว่าเค้ก เบอร์สิบ
ทำไมหนูไม่รู้อ่ะ มันคือ
อ่ะข้าวต่อเลย
หก
อ่ะรู้ตอบเลยพี่
ตอบไหม อ่ะเค้ก
สิบหก
ใบตก
สิบสองเฮ้ยมันไม่ยอมไม่ยอมเห็นนะไม่ยอมให้เห็นหน้าทีอ่ะ
ของหนูยี่สิบ
สิบแปด
เบอร์ห้า
ฮึ
เฮ้ยมันมันกลมกลืนมากอ่ะ
อะไรอ่ะ
เบอร์ห้าเบอร์ห้า เหมือนผีอ่ะ
แป๊บนึงหนูขอจะตอบ
อ่ะอ่ะอ่ะน้องเค้กอ่ะ ตอบเลยนะเค้กบอกตอบแล้วก็ตอบเลยนะครับผม
หนูเดาหน้ากากซูโม่ เฮ้ยถูก
ถูกเหรอ
นี่นั่นแหละหน้ากากซูโม่
ฮึ อ๋อ
อ๋อ ที่แบบมันดูไม่ออกว่าเป็นหน้ากากเลยอ่ะเออ
เหมือนกันเลย มันดูไม่ออกเป็นซิลโม่เลยเนี่ยแล้วมันก็กลมกันลงมา
ต่อไปต่อไป
คือหนูอ่ะมันมันแบบกลมกลืนกับฉากมากอ่ะ
ต่อไปนะคะตาพี่อีฟนะคะ เบอร์สิบห้าค่ะ อ่ะไป
สิบสอง
สิบเอ็ด
เออ
เฮ้ย
จะตอบเหรอ
รู้ป่ะรู้ป่ะ เบอร์ยี่สิบสองค่ะ เฮ้ยไม่รู้แต่คุ้น
เบอร์สิบ แต่หนูว่าคุ้นเหมือนกันเลย
ยี่สิบสาม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้หญิงไม่ตอบ
เบอร์สิบสี่
อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันดูแบบคุ้นมากอ่ะ
อ่ะข้าว
เบอร์ยี่สิบ
แต่ก็ไม่กล้าตอบ
โอเคอะ
ยี่สิบเอ็ด
ไม่เห็นหน้าสักทีสิบเก้า
ห้า
สิบสาม
นั่นไงเค้ก รู้แล้ว
หน้ากากดอกไม้
โอ้โห เฮ้ย ทุกคนผิดหมดเลยนะคะ
หนูได้ฉี่แล้ว
ค่ะ
หนูไม่ต้องทำคลิปแล้วอ่ะ
<laughs> ยังยัง
ไม่แน่นะ ไม่แน่อาจจะโดนนะ
ไม่แน่หรอกไม่แน่หรอกเค้ก ต่อไป
เอ้าแล้วพี่อีฟยังไม่ได้เลย
โอ้ยคนเรามันทีหลังเว้ยยี่สิบสาม
หนูรู้แล้ว
พี่ตอบ พี่ไม่รู้แล้วเนี่ยพี่ต้องตอบละ
ยี่สิบสอง
อ้าว
หน้ากากไดโนเสาร์
เฮ้ยทำไมรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่อีปง
พี่ว่าพี่ตอบอะไรปะ
นัง ไม่
หน้ากากเสือ
ไม่ใช่อ๋อใช่
ใช่โอ้โห
มันไม่มีหางอ๋อนี่หาง
แต่ปีนี้ยากกว่าปีที่แล้วอ่ะดูไม่ค่อยรู้อ่ะอ่ะต่อไป
เนาะ
เท่าเค้กแล้วอะ
เบอร์ สิบสี่
เรามาเรามาวัดกันเค้ก
สิบสี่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 
นี่อย่างสองคนไม่ดูแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
หางเครื่องเบอร์เจ็ด
อันนี้หางเครื่องเหรอ
เออ
เบอร์หนึ่ง
เออสิบแปด หน้ากากเต่า
ใช่หรอ
ใช่
โอ้โหสุดยอด
เอาเอา โอ้หนูเคยฟังเพลงนี้อยู่
ดูหางเครื่องเลย หางเครื่องเซ็กซี่มากเลย
หนูเคยฟังเพลงนี้อยู่
เบอร์ใครของพี่อีป่ะยี่สิบ
หนูสิบห้า
สิบสาม
ขอได้ครั้งนี้ค่ะ
หน้ากากน้อยนะ
โอ้โหเค้กอะดวงดีอะได้ตรงกลางอะโหเออ รถเมล์คันหนึ่งนี้พี่จำได้
เฮ้ยพี่พี่อยากขี่ฮาเต้
ต่อไปเลย
โหเค้ก
โห
มาแรงนี่ว่า
มาแรงแซงโกงปู
เค้ก เบอร์สามค่ะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์เจ็ด รู้แล้ว
ตอบเปล่า
รู้แล้ว
หน้ากากนางงาม
ตอบเปล่า อะไรอ่ะ
ใช่หรือเปล่าใช่
ใช่ เค้กทำไมเก่งขนาดเนี้ย
ต้องไปอยู่อะไรมุมนู้นเนี่ย
เหมือนผี เป็นนางงามที่เหมือนผี
หนูรู้จะใคร
เบอร์ของพี่อีฟอีกแล้วนะพี่อีฟก็ไม่เคยได้สักครั้งหนึ่งเลยนะคะไม่ตอบหรอกโหใครตอบอ่ะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
เบอร์สองมันคนละอันกัน
อย่าเพิ่งยี่สิบสี่ก่อน
ตอบเปล่าตอบเปล่า
บัตตับบัตตอบยี่สิบสองยี่สิบ
สิบแปด
เฮ้ยเบอร์สองก่อนยี่สิบสี่แล้วก็สอง
สอง เอาเบอร์สองเหรอ
อ๋อ แล้วก็สิบแปด หน้ากากผีเสื้อ เอออยากให้พิจารณาอยากให้พิจารณา
ถูกอ่ะโอ้โหยังเก่งยังเก่ง
อ่ะ
เก่งนะเนี่ย
เบอร์สอง
เบอร์ห้า
สิบหก
ยี่สิบสาม ตัดมือ
สิบสี่
แต่เอ้ยเขียนว่ามันเขียนว่าตัดมือตัวเอง
เฮ้ยพี่พี่ก่อน พี่ไม่เอาเลยไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ตัดมือตัวเองแล้วนี่คือแหลมแหลม
เออ ตอบป่ะ
ตัดมือตัวเอง
ตอบเลยตอบเลยตอบเลย
แหลมแหลม
ตอบเลย
ไม่ตอบอุ้ย
โห
หนูอยากเดาอ่ะ
อ่ะตอบเลย
แมงมุมปะ
อ่ะอ่ะอ่ะเขาจะเดาแมงมุมเดี๋ยวคอยดู ว่าคนอย่างกูโอ้โห
โห
ตัดมือตัวเองก็ได้
อะไรรู้ได้ไงวะ
เห็นมันแหลมแหลมอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
เออ เค้กพี่ว่านะเค้กไปเดาหวยพี่ก็ตรงตัวเหอะ น้องเค้กนะคะตอนนี้นะคะรายงานสถานการณ์คะแนนก่อนนะคะน้องเค้ก
ได้แปด
น้องข้าว
หก
สิบ
ห้าห้าห้าตกเลขอีกโอ้โห
ห้า
ส่วนพี่อีฟนะคะ
พี่ตาเบอร์ตาเบอร์
กินไข่ค่ะ เบอร์สิบค่ะ
โอ้
โอ้ มาอย่างนี้
รู้แล้ว
รู้แล้วหน้ากากลิง
ลิงเผือก
ลิงเลยลิงเผือก
ก็ลิงไงเออลิงเจี๊ยกอ้ายโคตรเก่งอ่ะบอกตรง
ไม่อยากจะมองพี่บอก
เก่งจริงนะเดี๋ยวก่อนนะก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะน้องๆตอนนี้นะคะ subscribe ของเรามันมันทะลุที่สี่แสน subscribe แล้วใช่ปะ
ใช่
ก็ใกล้จะทะยานเข้าที่ห้าแสน subscribe แล้วก็ฝากน้องๆนะคะที่ดู
กด subscribe
คลิปนี้อยู่นะคะช่วยกันกับเอ้ยช่วยกันกับ ช่วยกันกด subscribe ให้พี่อีฟพี่ข้าวแล้วก็น้องเค้กด้วยนะคะ
เค้ก
เพียงน้องๆนะคะ กดติดตามตรงนี้ แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่อีฟด้วยนะ
พี่ได้หนึ่งคะแนนแล้วอ่ะสุดยอดอ่ะโอ้
หนูได้แปดแล้วอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็จะเก้าแล้วอ่ะ
ของหนูสิบแปด
โอ้โหหนูรู้เร็วสอง
พี่ยังไม่รู้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าตอบเลย
เดี๋ยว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 หน้ากากอะไรเอ่ยไม่รู้หนูเดาไว้คนหนึ่ง
จะตอบไม่ตอบเอาแค่นั้นละ
ไม่ตอบแล้วเสียค่าแดน
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด อ่ะน้องข้าว
สิบหก
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเบอร์เก้า
ฟังบอลรู้เรื่องใช้บอดี้
เฮ้ยมันเกิดจะใช่ละต่อไป
สิบห้า
สิบสอง
หนูรู้แล้ว
หน้ากากสิงโต
พี่จะตอบว่าหน้ากากไหมอันนี้
หมาเข็น
ไม่ใช่ของของอีสานอะอะไรอะผีผีตาโขนอะต่อไปนะคะตอนนี้คะแนนน้องเค้กเป็นเก้าคะแนนน้องข้าวเป็นห้าและคะแนนพี่อีฟก็คือ
หนึ่ง
สิบเอ็ดอ่ะไม่ใช่หนึ่งหนึ่งเพอเจออีกละเบอร์หนึ่งค่ะโว้ย หนึ่งทุกที
เบอร์สอง
เบอร์สองอ่ะเนาะ
เบอร์สิบสี่
เบอร์ยี่สิบเอ็ดทำไมได้แต่หนึ่งกับยี่สิบเอ็ดเนี่ยงงมากเลยกับชีวิต
เบอร์หกน่าแบบมีไม่รู้
เบอร์สิบเอ็ด
เบอร์สิบสอง
เบอร์ยี่สิบ
เบอร์สิบห้า
เบอร์สิบเก้าตรงนี้แน่เลยเห็นเป็นเงาคน เฮ้ย
ไม่ใช่นะมัน
อ่าน่านักร้องเหรอ
คนเป่า
สิบเจ็ดขอให้เห็นสักทีเถอะ
ทำไมต้องตรงกลางแน่
อ้าว
ยี่สิบสี่
เบอร์สิบ
ยี่สิบสาม
เบอร์ยี่สิบสอง
เบอร์ห้า
เบอร์สาม สิบแปด
ถ้าตอบเลย
หน้ากากเสือจากัว
โอ้โห
ก็มันจะเลยมันจะจุดนี้
สุดท้ายพอดีเลยอ่ะ
เบอร์ยี่สิบสอง
ตอบเลยตอบเลย เบอร์สี่
ยี่สิบสี่
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หกอ่ะต่อไป
สิบ
เบอร์สิบสาม
ตอบเลยตอบเลยโอ้โหคะแนนเยอะขนาดนี้กลัวอะไรไม่มีอะไรเสียแล้ว อ่ะพี่ตอบหน้ากากแม่มดเบอร์สิบสี่ หน้ากากหงดำนะคะโอ้
ผิด
ยผิดคะแนนมีอยู่คะแนนเดียวด้วย
สิบสอง
สี่
เบอร์เก้า
สิบแปดตัวมันอยู่ไหนอะ
นั่นคือผมมัน
หน้ากาก หมอนข้าง
เหรอ
ใช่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 อ๋อเหมือนกัน
เป็นหน้ากากน่ากลัวที่สุด
เหมือนกัน ไอไอปีไอปีชาใช่
พี่ไม่รู้สึกว่ามันน่ารักเลยพี่รู้สึกว่าน่ากลัว
เหมือนกัน
เบอร์สิบเอ็ด
สิบเก้า
ยี่สิบสอง
เบอร์ยี่สิบใครก็ได้ช่วยเปิดอีกนิดนึงจะรู้อะไร
ตอบป่ะตอบป่ะ
<laughs> มันคือหน้ากากซามูไร
รู้ได้ไงวะ ใช่ป่ะ
ใช่ปะเนี่ย อ้าวไม่ใช่นี่หว่า อ้าว
หน้ากาก
หน้ากาก
หมู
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 ทอง
ทอง
อ้าวแล้วตรงนี้หนูก็คิดว่าเป็นอันนี้ดับดาบ
น้องเค้กลดแต้มนะคะ
ไม่เป็นไร
เบอร์สิบเอ็ด
โอ้โห มัน
ต่อไปต่อไป
ยี่สิบสี่
ดูแล้ว
หนูรู้แล้วหน้ากากหอยนางรม
อะไร อ่ะแล้วก็เปิดฝาหอยพอดีด้วย
เบอร์สาม
สิบสี่
สี่
พี่จะเอาแต้มนี้ให้ได้พี่จะไม่ยอมเบอร์หกเบอร์หก
ไม่ได้เบอร์ เบอร์หกเหรอ
เฮ้ย เบอร์เก้าเบอร์อะไร
กลับด้าน เบอร์หก หน้ากากอีกาเผือกหรือเปล่าเดาเดาเพราะว่ามันมีขน
ใช
โอ้โหมันยากไปเปล่าพี่โอ้โ
่
จริงๆหนูคิดว่าอะไรวะหนูคิดว่าอีกาเผือกที่มันมือออกมา
ห เหรอเค้กเป็นเก้าแล้วอะข้าวเป็นเจ็ดแล้วพี่เป็นศูนย์ต่อไปนะครับ
แปดไม่ใช่เหรอ
แต่
โอ้โห พี่อีฟอะสูสีมากเลยพี่อีฟตามอยู่แปดแต้ม
หมดแล้ว
สำหรับวันนี้คนที่เป็นแชมป์ก็คือน้องเค้กพี่เอกเองค่ะขอบคุณนะคะมากๆขอบคุณ
เค้ก
พี่บอกว่าแพ้ต้องเล่นตีสาม
ทำไมอ่ะข้าวเรียกพี่เหอะ
ไม่หนูชนะ
เพราะว่าหนูชนะ
โอ้โห อะไรอะคะ
พี่แพ้กันสองคน
หนูลองชนะ
ต้องเล่นกันสองคนหนูชนะ
ไม่ลองชนะ
คนนะอุ้ยอ่ะ
เฮ้ยตกใจเลย
เค้กพี่พูดอะไรออกไป
เค้กบอกบอก
หนูตกใจอ่ะ
เค้กบอกตีสามอ่ะเห็นป่ะถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่อีฟด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย